ส้ม
ว้าวโคตรเจ๋งเลย
ให้หยุดนะ
ค่ะ เนี่ยมันจะกิ้งหยุด หยุด
เฮ้ย
มึงกวนตีนกูเหรอ
เหตุการณ์จริงกระดานลากไง ที่มันไม่ควรจะหยุดหยุด
ก็มาดิครับ
นี่
มันหล่ออยู่เวน
ผมขอ สักทีนะเป็นบุญผมเหลือเกินพี่อะ
เสือก
เสือกเฮ้ย
หยุด
เดินตรงๆไปเลย
อะไรวะเนี่ยละหยุด
แต่เหตุการณ์จริงมันเป็นกระดานลาดไง
เทงพี่บอกให้หยุดได้ไหม ได้ไหม
ไม่